เธอ นี่เราไปนอนที่ไหน ถึงแม้จะอยู่ในสนามบินก็ต้องตื่นเช้านะจ๊ะ
ได้อ๋อ นี่เราไป Terminal 1เลยนะเนี่ย
นี่เราไปไหนอะ
ฮะ
เราไปไหนวะ
ก็นั่นดิ ทุกคนตอนนี้นะเป็นเวลา5 ทุ่ม เรากำลังเดินหาที่นอนกันอยู่
สังเกตป้ายสีแดงไว้นะ มันจะเป็น rest area
คือเวลาใครมาถึงเนี่ยมันจะขึ้นมาจากที่ transit เนาะแล้วก็เดินออกมาตามป้ายที่เขาบอกว่าไป gate เขาจะมีตั้งแต่ A ถึง D ก็เดินตามมาเรื่อยๆแล้วจะเจออย่างเงี้ย จะเจอป้ายทางแยก ก็ให้เลี้ยวไปทางขวา ที่เป็น D1 ถึง D4 มันจะมีพวก Starbucks อยู่เราก็ไม่รู้มีไม่มี เพราะว่า คนที่บอกคือ ป้าย <laughs> เขาบอกว่าตรงนี้มี rest area ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า rest area ตอนนี้5 ทุ่มร้านปิดหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เดินมาเมื่อ5 นาทีก่อนตรงนี้ร้านยังเปิดอยู่เลย
ใช่ แสดงว่าร้านปิด5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
ก็คือใครที่จะมาซื้อกะว่าซื้อลงเครื่องไฟดึกแล้วมาซื้อของไม่มีทางได้ซื้อ
เออแล้วแบบไม่รู้ว่า คิดไปเองหรือเปล่าแต่สนามบินเถาหยวนดูไฮโซขึ้นมาเหมือนนึกว่าเดินอยู่ไอคอนสยาม
คือแบรนด์แบบ high-end ทั้งนั้นเลยเนาะ
คือ เวลาถ้าทุกคนใคร transit เข้ามาใช่ปะขึ้นมาปุ๊บ shop แรกที่จะเจอคือ Hermes
เออ แบบ Hermes
บาลอง
บาลอง
Prada Gucci
YSL
คือแบบ เฮ้ยอันนั้นสวยเขาทำคือแต่ละ gate เขาจะทำเป็นแบบว่าสถานเขาเรียกว่า สถานที่ เขาเรียกว่าอะไรวะสถานที่มีชื่อเสียงของแต่ละพื้นที่ของไทเปนี่อย่างนี้
ไม่อยู่มานอนแถวนี้
จะนอนตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ดีนะกลางสนามนี่
ใกล้ศาลเจ้า
นี่นี่นี่
ป้าบอกว่า รีบรีบไปหยุดที่กันเถอะจะได้ถูเสร็จ
เออป้าบอกว่าพวกมึงช่วยเป็นหลักเป็นแหล่งเถอะค่ะ นี่ความจริงตรงเนี้ยถือว่าดีมากเมื่อกี้เราเจอพี่คนไทย3 คน
ก็คือ
ประสบการณ์เดียวไม่ประสบพบเหมือนกันก็คือมาต่อไฟตอน5 ทุ่มแล้วไม่มีที่นอน
ก็คือสังเกตได้จากว่าเดินเข็นนู่นเข็นเข็นเสื้อผ้าไปเรื่อยๆตามร่องรอยก็คือคนไทย แบบพวกเรา
แบบว่า แบบว่า flight กูยังไม่ on board บนกระดานเลยกูจะไปประตูไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วตอนแรกเขาอ่ะจะไปนอนกันที่ไอตัว Plaza Premium Outlet ซึ่งถ้าใครมีบัตรเครดิตของ JCB เนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้แต่ว่า เขาปิด5 ทุ่มทุกคนไม่รู้เวลาเราไม่แน่ใจเวลาเปิดนะแต่เขาปิด5 ทุ่มเพราะฉะนั้นเราสองคนรวมกับพี่ๆกลุ่มเมื่อกี้ก็ แตกเลย เนี่ยแหละ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมาเดินหา
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเข้าห้องน้ำตรงนี้ด้วยเอ๊ะมันก็ไกลเฮ้ยแต่ตรงนี้ดูดี
เฮ้ยตรงนี้ก็โอเคนะ นี่ตรงนี้ rest area ของ B3
มีแบบดูที่ให้แต่งหน้า
อันนี้นะคะก็คือที่ที่สามารถมาพักผ่อนได้เนาะ ก็ ข้างในก็จะ แต่อากาศจะบอกว่าค่อนข้างเย็นนะ อันนี้ก็คือสามารถพักผ่อนได้
ทุกคนที่ขาดไม่ได้นะคะก็ต้องเช็ดหัวเบาะกันนะคะ หัวเตียงนอนเราค่ะ เช็ดนะคะเช็ด อย่าลืม พก ผ้าเปียกมาด้วยนะคะ มันเช็ดตรงนี้นะคะ นอนแล้วไหลๆ ไม่มีใครได้มาทำความสะอาดนะคะ เราก็ต้องช่วยกันเช็ดค่ะ แล้วก็มีเช้าค่อยเอาไปทิ้งนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ
A few moments later.
ซื้ออะไรคะ
ครับกำลังมาดูเครื่องดื่มที่นี่อยากลองไอ้เนี่ย แต่มันก็จะเหมือนของไทยปะโซดามะนาว กับอีกอันหนึ่งคือ root beer ของเขา
อันนี้เหมือน เคยลองหรอไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ แล้วก็
อยากลองไหม
อันนี้ฟักขาว
เอาอันที่กินได้แล้วกัน
อ๋ออันนี้กินได้ อันนี้แล้วกัน วิธีซื้อตู้นี่อะทุกคนก็คือเขาจะแต่ละกระป๋องเขาจะมีหมายเลขอยู่ เราก็กดตรงเนี้ย เป็นหมายเลขสมมติอันเนี้ยจะซื้อเบอร์16ก็กดตรงนี้16แล้วก็โอเค นี่เขาก็จะบอกว่า can 330มิลลิลิตร20 บาท แล้วเราจะจ่ายแบบไหน ใครมี Easy Card ก็จ่ายเป็น Easy Card ได้ แต่เราจะจ่ายเป็น cash นะ เพราะว่าเรามาแค่ต่อเครื่องไม่ได้แลก Easy Card ไว้ ก็หยอดไปเลย โอ้ ตู้เขาดีนะ เหรียญเก่าเหรียญอะไรเหรียญเบา
เหรียญแบบไม่แบบมีความเหรียญ
ออกมาหมด นี่
เย็นนะ
เย็นเจี๊ยบ ออกมาแล้วนะฮะ เฮซองซีซีเลมอน selected เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้ย เป็นไงรสชาติมันเหมือนแหละ
มันเหมือนชาเวฟ
อ๋อเหรอ
แต่อันนี้จะติดหวานกว่า ลองชิม ฮะ
อืมหวานจริง
เนาะ ก็ถ้าใครเช้าๆมานอนสนามบิน แล้วก็อยากได้อะไร refresh ตัวเองก็ อันนี้ก็เป็นตอบโจทย์นะฮะ
ไปหาที่นั่งดีกว่า
ป่ะ
ตอนนี้ก็ตี 5นิดๆใช่ไหมนะ
ตอนนี้เหรอ
ตี 5นิด
ตี 5 2 นาที
ๆไม่นับแบบมองแล้วมองอีกเวลา
อันนี้คือ gate เรานะ C5 C5R flight เราออก8:30
ออกพร้อมทีจีเหรอไปกับทีจีเหรอ
มันรวมเหมือนเมื่อกี้ไง
อ๋
เมื่อกี้ก็มารวม
อ